สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมชื่อปอนะครับ แล้วก็
ชื่อเอครับ
เป็นพิธีกรสัมภาษณ์เด็กสามโคกวันนี้นะครับ ผมจะมาสัมภาษณ์เกี่ยว ผมจะถามว่าเด็กสามโคกวันนี้แบบมีความรู้เกี่ยวกับสื่ออะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ไปกันดีกว่าครับขี้เกียจพูดละ
ไปกันเลยครับ
ก็สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกพีชค่ะ
ชื่อลูกพีชนะครับ น้องลูกพีชกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กินข้าว
หวังว่าเราคงไม่รบกวนเวลานะครับ ก็พี่อยากจะรู้ว่าน้องลูกพีชเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับสื่อในโลกปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ถามมาสองสามคนตอบไม่มีสักคนเลยนะครับ ก็เราจะมาเริ่มยิงคำถามกันเลยนะครับ น้องพีชว่าภาพนี้คืออะไรครับ
ภาพโป๊
เอ้ยเขาห้ามทำอะไรครับแบบป้ายเนี้ย
ห้ามโพสต์ภาพโป๊เหรอ
ห้ามใช่ครับประมาณนั้นแหละครับ แล้วน้องลูกพีชคิดว่าน้องลูกพีชทำได้ไหมครับ
ได้
ทำได้นะครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้ครับ อยากเล่นไปกำหัวป้ายภาพนี้คืออะไรครับ แบบเขาห้ามทำอะไร
ห้ามใช้ความรุนแรงอาวุธ
ใช่ครับ ประมาณนั้นแหละครับ น้องลูกพีชแบบพอจะมีว้าแบบให้คนอื่นแบบได้ติดต่อไหมอะไรเงี้ยครับ
ได้
ได้ครับพูดชื่อไอจีเลยครับ
_OLRLALA โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตขอไมค์คืนด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
เตยค่ะ
ผมมีคำถามอยากจะถามคุณเตยนะครับ แบบคุณเตยพอจะตอบได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ไม่รู้ว่าตอบได้ไหมคะแต่จะลอง
ต้องลองนะครับ
ค่ะลองค่ะ
เพราะกล้องมาขนาดนี้เราต้องลองเท่านั้น
ต้องลองค่ะไม่ได้
คุณเตยมีความรู้เกี่ยวกับแบบสื่อในโลกปัจจุบันมากแค่ไหนแบบป้ายให้ดูภาพอย่างเงี้ยแล้วคุณลองอธิบายเกี่ยวกับภาพนั้นได้ไหมครับ ลองดูนะครับ
ลองดูค่ะลองดู
ลองดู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 ลองอธิบายภาพนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
คำหยาบคายคำพูดหยาบคายก็หมายถึงว่าคือเป็นการใช้ความรุนแรงทางคำพูดอะค่ะเหมือนทำให้อีกฝ่ายแบบเสียใจบูลลี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อุ้ย คุณเตยตอบได้ลึกซึ้งมากครับแบบโอ้โหแบบอ้าวว้าวเลย
เฮ้ยคือถูกหรือเปล่าคะ โอ๊ย
มีอีกภาพหนึ่งนะครับ
ค่ะสื่ออนาจาร18บวก
ใช่ครับ
อ๋อยกตัวอย่างเช่นการทำ OnlyFans อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะการปล่อยภาพสื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็
ใช่ครับประมาณนั้นแหละครับ
รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมอะค่ะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับสมมุติแบบเราแชร์ลงแบบพื้นที่สาธารณะแบบพวก Facebook อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ คือมัน
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะเห็นนะคะมันเป็นสิ่งที่ทำให้มีความเชื่อผิดๆมีการทำอะไรอย่างนี้ผิดๆอะค่ะเป็นความเชื่อที่ผิดว่า
อ๋อ โอ้ยลึกซึ้งทุกคำตอบนะครับวันนี้ชอบใจนะครับ ก็
คือแล้ว
คุณเตยมีแบบไอจีแปะไหมครับแบบครับผมมีไอจีแปะไหม
แต่ได้ค่ะ
แล้วก็พูดมาเลยครับ
sleep with me _frgf ค่ะ
ฟังทันกันไหมครับ ครับ ก็ครับสำหรับวันนี้แบบคนแบบโอ้โหได้วับสาวๆกันไปเยอะเลยครับ แบบพิธีกรเองก็ปลื้มใจอ่ะ
เออ ได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ชอบ ความรู้เหรอได้ไอจี แบบแต่ว่าทุกคนแบบ
ไม่ความรู้
ความรู้ด้วยเหรอ
เออ
มันก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับ
สาระอะไรครับ
แบบบางคนก็ได้นะบางคนก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็น่าจะได้แหละครับน่าจะได้กันบ้างไปพอสมควรแล้วนะแต่ที่พิธีกรปลื้มใจไอจีสาวแบบชอบใจสำหรับวันนี้นะครับ ก็
ขอลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อ้าว ขอบคุณครับ